สวัสดีค่ะ โลลิโล กี่คนแล้วคะ เล่นไปเลยแล้วเราก็จะเจอเพื่อนแปลกๆ ชิบหาย เอามีคนเอาตัวรอด เออ อะไรวะ เออ เดี๋ยวก็เล่นไปเรื่อยๆ แล้วก็เจอคนแปลกแหละ แปลกกว่านี้อีก สัว หัวใหญ่ชิบหาย แบบไม่มีผมด้วยไอ้สัตว์ ทุกคนไปไหนกันวะ อ๋อ ไปบ้านหลังนี้ ว่าตัวเชี่ยอะไร ใช่ปะ ตัวเชี่ยอะไรนะ ไอ้เหี้ย กูตกใจหมด กูนึกว่าปีศาจหัวใหญ่ <laughs> ฉันรู้สึกว่า นึกว่ามันมีทะเลทรายมาโยนอะไรตรงนี้ อ้าว กูเจอแล้ว <laughs> เราต้องรีบบินเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวมันจะมาโยนใส่เรา ไป ไป ต้องรีบแล้ว ว้าว นั่นไง ภูเขายม <laughs> มาดูกันเลยนะคะ เฮ้ย เดี๋ยว เลือดกูลดอีหลี <laughs> เกมเกลียดที่สุดในโลกเลย เชี่ยเหมือนอีชมพูเลย หมาอะไรจะเป็นไข่ได้ มันโคตรเปรต กูว่ากูวิ่งไปเถอะ